ทีแรกว่าจะไม่แกะให้ดู แต่มันก็อดไม่ได้ นี่ปลั๊กหลุดออกไปแล้วอะแดปเตอร์ชาร์จ 145 วัตต์ วัดกำลังไฟของพอร์ต Type C ช่องแรก 30 วัตต์แบบ PD และรองรับ Quick Charge กับเทคโนโลยีโปรโตคอลการชาร์จของโทรศัพท์มือถือทุกค่าย แต่ตัวนี้ระบุมา 145 วัตต์นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนไป test Type C ช่องที่ 2 ดู จ่ายกำลังไฟที่ PD 30 วัตต์เหมือนกันครับ แต่สเปค 145 วัตต์นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองทดสอบช่อง Type A ที่เหลือช่องสุดท้าย Type A จะไม่มีการจ่ายไฟแบบ PD แต่รองรับโปรโตคอลของหัวเว่ยได้ถึง 22 วัตต์ครับ แต่สเปคระบุมา 145 วัตต์นะ แต่ไม่เป็นไร ลองมาทดสอบความนิ่งในการจ่ายไฟ เห็นกราฟแล้วรู้สึกสะเทือนใจ สะเทือนไปถึงแบตเตอรี่ในมือถือของเราเลยนะครับ ลองงัดข้างในมาดูสักนิดจะเป็นไร มันจะได้เคลียร์ๆกันไปเลย มา คือเทคโนโลยีแกเนี่ยมันจะต้องเล็กชาร์จไวและร้อนน้อย แต่อันเนี้ยให้หม้อแปลงมาขนาดใหญ่ถึง 2 อันแบบนี้ คือพูดไม่ถูก คืออันเนี้ยเป็นงานที่สปอนเซอร์เนี่ยก็ให้ผมมารีวิว มันก็จะพูดอะไรได้ไม่ค่อยมากมาย ถ้าดูแล้วชอบแล้วคิดว่าใช้ได้ คิดว่าใช้ได้ ตะกร้าอยู่ที่เดิมครับ จัดได้เลย